การวางรากฐาน digital economy นะวันนี้ก็มีการจัดจดทะเบียน นะนวัตกรรมจากการวิจัยในประเทศและนำไปสู่สายการผลิตผมได้สั่งการแก้ไขระเบียบหลายอย่างนะครับราชการก็จะต้องเอาไปทดลองใช้งานในจาก งบประมาณของของหน่วยงานเองนะครับ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทดลองไปใช้ก่อนเพราะว่ามันต้องมีการทดลองนะมันต้องมีมาตรฐานเรามีมาตรฐานในประเทศโอเคเราก็ต้องผ่อนผันกติกาอื่นๆการระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างเยอะแยะ เนี่ยเราก็ต้องทำไม่งั้นมันซื้อไม่ได้ นะเพราะกฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้นอีกอันก็คือว่าถ้าจะไปขายต่างประเทศเหรอมันก็ต้องส่งเนี่ยไปทดสอบต่างประเทศให้เขายอมรับมาตรฐานไม่ใช่คิดจะทำอะไรก็ขายได้หมดมันไม่ได้หมดอ่ะมันต้องผ่านมาตรการกีดกั้น ทางการค้าเข้าไปอีกนะข้อตกลง ดับเบิลยู ที โอ เอฟ ที โอ เยอะแยะหมดที่เขากำหนดไว้เป็นปีนี้ก็ต้องเจรจา เอฟ ที เอ นะ ดับเบิลยู ที เอ อีกหลายประเทศเหมือนกันนะ เพราะมัน เราเป็นถูกปรับเป็นประเทศอะไรรายได้ปานกลางใช่ไหมเพราะฉะนั้นภาษีภาษีต่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย เราก็ต้องไปเปิดเจรจากับประเทศโน้นประเทศนี้เพิ่มเติมนะทำให้เราจะได้ขายสินค้าได้มากขึ้นไง